ไม่เห็นทำอะไรก็นั่งเฉยๆอ่ะนะ
โอ้โหกรีดไม่ใช่เหรอ
เขาไม่ได้กรี๊ด
ใครกรีดเหรอ
ไม่
โอ้
นี่เพื่อนกัน
เนี่ยแล้วทำไมเขินเขินทำไมเขินทำไม
กูแพ้สายตาผู้หญิงเวลามอง
แล้วทำไมต้องมองทุก5 วิ
นะก็เขานั่งข้างหน้า
ถามจริงๆความจริงในใจไม่มีอะไรใจความรู้สึกไหม
ก็เฉยๆ เพื่อนกันล้วน
กันก็หันมองกล้องหนี
สบตาสบตากับกล้อง
กูเคยอะไรเกินเราเป็นผู้ชายแล้วเราจะไปพูดอย่างนี้
อ้าวเมื่อกี้ยังพูดแบบนี้อยู่เลย เร็วๆพูดคำเมื่อกี้
เกินฝันหรือเปล่า
พูดคำเมื่อกี้
ไม่เกินจะลอง
เป็นอย่างนี้นะแต่เรา
ไม่เกินจะลองเหรอ
เป็นอย่างนี้แต่เราก็เลือกนะ
ไม่ทำตุ๊ดตุ๊ดตุ๊ด
ชอบนะสิชอบ เอชอบมากเอชอบมากชอบมาก
ไม่ได้ชอบ
เอามาอีกเอาอีกซูมมาอีก
ใครวะ
เอชอบเอชอบ
บอกว่าเอชอบ
เขาจะให้หาอย่างอื่น
ลมดีด้วย
เขาโดนใส่ร้ายนี่ถ้าเกิดเอาไปลงเนี่ยเสียหมดเลยผู้หญิงหนีหายหมดเลยเนี่ย
จะเยอะเนาะ
มันขนาดนั้นเลยเหรอ
มีเป็นล้านอ่ะไม่อยากจะลอง
ไอ้นี่แหละไอ้เนี่ยไอ้นี่แหละ
ไอ้นี่ทางผ่านเลย
คนมืดเลย
บอกรักก๊อฟก่อน
เกี่ยวอะไรกู
นั่นน่ะในใจก็มีก๊อฟคนเดียวอ่ะ
อะไรเกิน
แล้ว
เกินไม่ต้องไปจับมาจิ้นกันได้ไหมเราเป็นผู้ชาย
คือ
อะไรเมื่อกี้ถ้าว่าเป็นกระเทยนะครับแบบนั้นเว้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ใช่ไหม
ใช่
มีอะไรติดเสื้อน่ะ
ไม่มีอะไรหรอกเกิน
หรอ
เฮ้ยอะไรวะ
เย้โอ้
เป็นการแสดงล้วนๆอ๋อแล้วเกินเมื่อกี้แค่แสดง
จิกนิ้วทำไมอ่ะ ทำงี้ดิทำงี้
ทำไมเหรอ
เลขาคณะที่ประชุม ดำดำ
ไม่เขียน
ก็มันดำนี่แค่คนมืด
ไปเปิดนุ่นพระอาทิตย์
ถ่ายไว้ก็ได้ถ่ายไว้ นี่มีทำถ่ายเลย
ยกมาจาก
เหรอ
เขาจะส่งไป
หมุนหมุนหมุนไปเรื่อยหมุนไปเรื่อย
วินา
ใครวะถ่ายตัวเอง
ถามจริงถามจริง
เออ
เสียเงินหมดเลยพี่มาจิ
เขาบอกว่าโรงเรียนในโคราช
จากอะไรวะ
เอาอยากเปิดเผยอ่ะ
โอ้ย
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึงก็ไม่ต้องถึงเลยนะ
เนาะ อะไรคือเนาะ
อะไรอะไร
จดหมายเวียนวน
เอวิจักรจีเอ
ไม่เอานะดอยไม่เอานะ
มึงด่าเนี่ยจีไม่รู้สึก
เขาจบมาจากบุญ
แล้วเรียนเอกอะไรอะ
เขาเรียนไทยสังคม
ไม่ใช่
เป็นเขาเรียกกันทั่วไปอ่ะพวก สายทั่วไป
ทั่วไปแล้วก็เน้นใช่ไหมเน้นไทยสังคม
เขาตกไทยหมดเลยเนี่ย
วิน้ำลาย
เพราะว่าพูดแต่แบบภาษาอื่นอะนะ
เช่น
เออเช่นอะไรหรอ
อ้วอ้ว
คาเมนคาเมน
อันแนะนำตัวภาษาเขมร
ไม่ล้อเล่นหรอก
ตามเป็นผู้หญิงด้วย
ฮะ
ตามเป็นผู้หญิงนะมึง
เห็นไหมไม่เป็นแล้วก็
เอออย่า
เอาสอนวิธีจีบสาวดู
ไม่ได้จีบสาวใช่ไหม ไม่รู้อ่ะเราไม่ค่อยจีบใคร
ถ้าเห็นสาวสวยๆทำ
เห็นสาวเฉยๆเราก็เฉยนะเพราะว่าเราเขามาจีบอย่างเดียวอ่ะ
เออ
แล้ว
จีบแต่ผู้ชายใช่ไหม
ที่มึง
จีบแต่ผู้ชายใช่ไหม
<laughs>
นะ
จีบแต่ผู้ชายใช่ไหม
ผู้ชายก็มาบ้างไม่มาบ้าง แต่ว่า
จีบก๊อฟให้ดูดิ
ถ้าผู้ชายมาปั๊บเลย
ในอกในใจเกินไปนิดนึงฮะ
เออ
อยากโดน
สาใจสาใจสาใจแล้วนี่
อยากโดนนะ
เดี๋ยวดิอะไรก๊อฟจะต่อยเขาแน่
ไปแล้วผู้หญิงไปมาแล้ว
โดดอ่ะ
โอ้ยก็
เราทำอะไรเอได้ไง
ธรรมดาของรักความรักไหมความรักอ่ะไม่จำกัดเพศและวัยนะ
<laughs>
เฮ้ยดูอย่างเราสามคนสิ โอ้ยพอละ
แล้วไอ้นู้นไอ้เป้าไอ้เป้าอะ
ไอ้นู้นเหรอนานๆทีก็แวะมาเยี่ยมมาเยียนกัน
เออจะป่วยเลยแต่ มึงทำให้เป้าป่วย
ไปแล้วหมด
มึงรักเพื่อนไหม
รักแบบเป็นเพื่อน